นี่ทุกคนเลยทำสิ่งนี้เนาะดีแต่เปิดบานคืออะไรเนี่ยหาเรื่องเซลรเบรต,ตลอดเลยเนาะไม่ว่าอะไรก็ตามต้องเซอรเบรก็คือเฉลิมฉลองเนาะ,ะถึงแม้จะกาเรียกว่าเลยวันเกิดมาแล้วเนาะแต่จริงๆถ้าเราเกิดใหม่ตลอดนะก็คือฟินไม่ไหวออ้ยเดีย๋ยวจะให้ดูนะเด็กๆวัออนั้นไปฉลองวันเกิดนะจ๊ะหาเรื่องเซลรเบรตลอดนะนี่โอ้ยน่ากินเปล่า ย้น yeah. ี่เชฟน่ารักมากเลยนี่เราก็ให um ้ให้ดอกกุหลาบเชฟไปด้วยวันเกิดไงแฮปปี้เบิร์ตเดย์แฮปปี้เบิร์ตเดย์เออน่ารักอ่ะดูดีแล้วดูน่ากินมากเด็กๆอืนคุณ